สวัสดีเพื่อนๆชาว iGamePCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมแล้วก็พี่เบียร์เช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา 29,990 บาทได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ทำการลงเกมฟรีให้อีกเช่นเดียวกันนะครับแต่เกมในหน้าที่นี้ขอเป็นเกมฟรีเนาะเป็นเกมที่แบบว่าโหลดง่ายนะครับเพื่อนๆสามารถขอกันเข้ามาได้เลยอ่ะชุดนี้ 29,900 อ่ะเล่นอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรื่องสเปคเนี่ยพี่เกมเคยแจ้งไปแล้วใน EP ก่อน อันนี้เป็น EP ที่ต่อเนื่องเลยเนาะ มีอีกหนึ่งเกมนั่นคือเกม Fortnite พี่เบียร์ใช่ไหมตอนนี้โหลดฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ โหลดฟรีครับเป็นเกมฟรี
ก็เลยทำการเล่นให้เพื่อนได้ดูกันว่างบ 20,000 เนี่ยได้อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้เล่นเกม Fortnite ลื่นขนาดไหนแล้วก็เล่นได้หรือเปล่า แต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้สเปคนะครับ เดี๋ยวกดย้อนกลับไปดู EP ก่อนได้เลยนะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ หลายๆคนอาจจะติดตามกันมาตั้งแต่ EP ที่แล้ว เดี๋ยวเรื่องสเปคเนี่ยเดี๋ยวขอไล่ในส่วนท้ายๆแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันการเล่นเกมว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมอะไรพี่เบียร์
อยู่กับ Fortnite ครับผม
Fortnite คนเล่นเยอะไหม
เยอะครับตอนนี้
แต่ที่เห็นนั่นคือต่างชาติเล่นเยอะเนาะ
ใช่ครับคนไทยก็นิยมครับ
คนไทยก็นิยมใช่ไหม
มันไม่ใช่เกมถูกมันคือเกมฟรี
อ๋อ
จากค่ายเดิม Epic Game เหมือนกันนะครับผม
ตอนนี้ Epic ก็ให้โหลดฟรีอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างที่ฟรีเนี่ยพี่เบียร์ลองไล่ให้เพื่อนได้ทราบบ้าง
Apex ก็ฟรี
Apex 1ละ
Dead by Daylight
Dead by 2แล้วอ่ะ
แล้วก็ Fortnite
Fortnite 3 แล้วเหรอ
แล้วก็เกมอื่นๆอีกหลายเกมครับผม
หลายเกมเลยนะ
ที่ยกตัวอย่างมาก็คือเกมที่แบบคนเล่นกันเยอะ
หลักๆเสียดายนะถ้า Apex มันโหลดฟรีอะ Apex มันของค่ายไหน
Apex มีทั้ง Steam แล้วก็ Epic เลยโหลดฟรีเล่นฟรี
เหรอเฮ้ยอันตอนนี้ Apex ฟรีด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โหน่าสนใจเข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เกมฟรีเยอะมากๆนะถ้าใครอยากจะเล่นเกมแบบสนุกสนุกด้วยคอมราคาไม่เกิน 20,000 เนี่ยใช้ชุดนี้ไปเล่นก็บอกเลยว่าสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling การเล่นนะตัวนี้จะเป็นจอของ HP นะครับเป็นแบบ 1,600 x 900 อาจจะไม่ใช่จอใหญ่มากแต่ถือว่าเป็น standard ที่กำลังดีนะครับเพราะว่าเนี่ยโหมัน <laughs> เฮ้ยมันกระโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
มันจะมางับเราอะดิ เฮ้ย
อุ้ยติดแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยได้ว่ะไปไหนวะน่ะ
ไม่รู้
โอ้โหปลาฉลามขึ้นบก
4 5 6ยิ่งจกยัดไส้เลยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วคนละงานคนละเพลงแล้ว
เอาเหรอ
เอ้ย อันนี้คือถ้าตกได้คือได้ item เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลองตกครั้งแรกดู
มันไปไหนวะน่ะ เฮ้ยตีดิ
ไปฮะไปเรื่อย
เฮ้ย อันนี้เล่นโหมดซิงเกิลใช่ไหม
เฮ้ย โหมดโซโล่เลยครับผม
โซโล่คือยิงกันทุกคน
ใช่เดี่ยวๆเลย
เราตีมันได้ป่ะตีอุ้ยไม่ได้เหรอตัวนี้มันอะไรวะเนี่ยโอ้ปลาฉลามโคตรโหด
อุ้ยแล้วแบบ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกว่าขนาด frame rate วิ่งเร็วๆยังไม่ lag เลยนะเล่นได้นะ
อัน ถือว่าเล่นได้
ไปไหน
โอเคยิงไม่ตายด้วย
ยิงไม่เข้าดีกว่าใช้คำว่ายิงไม่เข้า
โอ้โห เข้าทีละ 20
เราไม่รู้นะลองดูเผื่อมันมีของให้เรา
มันกระโดดไปไหนวะน่ะ แต่ขอแจ้งเพื่อนก่อนว่าเกม Fortnite เนี่ยเป็นเกมแนว FPS ถูกไหม
ใช่ครับ
เล่นกันแบบหลายเซิร์ฟมันจะมีเซิร์ฟต่างชาติด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้
แต่รวมเซิร์ฟรวม
อันนี้เซิร์ฟรวมใช่ไหม
ใช่
ความรู้สึกมันเหมือนเกมแฟนซีเนาะเกมยิงปืน
ลอง ใช่ใช่
FPS ที่แบบ
มันเป็นตัวละครน่ารักดีสีสันมันสดใสดี
มีปืนแบบปืนโลกอนาคตอะไรเงี้ยป่ะปิ้ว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 
ใช่ใช่ ออกแนวเกมการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกนี้แหละ
มันดูตลกดีแล้วก็ดูภาพมันก็น่ารักดีอ่ะ อันนี้จะตั้งค่าอะไรไว้พี่เบียร์กลาง
ตั้งมาตรฐาน
normal
medium normal ไว้ครับ
อ๋อตั้งกลางนะ medium ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับงบแค่ 20,000ไอ้20,000นี่ไม่ใช่ว่าได้เฉพาะเครื่องนะเพื่อนๆได้ทั้งชุดเลยได้เคสเราเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆส่งให้ทั้งหมดนะครับในกล่องเก็บอุปกรณ์ไว้ด้วยนะเพราะว่ามีประกันนะครับจะได้ไปตรวจเช็คกันได้ในส่วนไหนถ้าประกัน
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ที่แจ้งไว้อาจจะมี1ปี2ปี3ปีก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คนไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ทางเพจ IGamePCcom นะครับผมใน Facebook เนาะพิมพ์คำว่า iGame ก็จะเจอได้เลยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีแบบระบบผ่อน ก็อาจจะ ยังไม่มีระบบผ่อนนะเพื่อน เพื่อนๆ พวกพี่น้องชาวลาวนะครับก็ทักมาเยอะเลยว่าส่งลาวหรือยังตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งลาวนะครับยังไม่ได้ติดต่อเรื่องขนส่งนะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่น้องพี่น้องชาวลาวถือว่าน่ารักมากนะโทรกันมาสอบถามหรือพิมพ์กันมาสอบถามเนี่ยเยอะเลยนะครับ มา Fortnite
ไม่เจอคนเลยอ่ะ
ต้องรอวงบีบก่อนปะ
<laughs> ใช่ แมปมันกว้างอยู่นะ
ทำแมวกว้างมาก
ไม่ใช่ว่าแบบฟาร์มจนเสร็จแล้วเจอคนแล้วเราโดนยิงจบ
น่าจะประมาณนั้น อย่างนี้ถ้าเราตั้งต่ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันจะเล่นลื่นขึ้นครับแต่ภาพมันจะไม่สวย
เลื่อนขึ้น ภาพก็จะไม่สวยเท่ากัน
ใช่
อันนี้มันดูสวยกว่าเนาะ
ใช่ครับ ถ้าอยากได้สวยมากกว่านี้ก็สามารถอัพการ์ดจอได้อีกอัพสเปคไปได้อีกไกลนะครับผม
การ์ดจอเพิ่มครับ จาก 1030 ก็เพิ่มเป็นสัก GTX 1050ประมาณนั้น
ใช่ครับ1050
แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ1050เนี่ย 8,000 กว่าบาทเลยนะ1050 Ti เนี่ย4กิกอะ สำหรับ1030ก็ 3,000 กว่าแล้วเหมือนกันราคาการ์ดจอละตอนนี้ราคากำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น
พอละเบ็ดไม่เอาละเบ็ดตกฉลามไม่ไหว
แล้วเราปลาฉลามที่เรายิงไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย นี่กำลังวิ่งเข้าไปใจกลางวงนะจะไปดูว่ามีคนไหม
หาคน มันแอบตกไอ้ยมันกระโดดเข้าไปที่บ่อน้ำเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมปลาฉลามอ่ะ
ใช่ มันพยายามว่ายกลับไปบ่อมันเหมือนเดิม โอ้มีเพลงว่าไม่เคินไม่เคิน เฮ้ย
จม
คนปะไม่ใช่
ปลาอีก อ่ะเดี๋ยวรอพี่เบียร์ วิ่งตามล่าคนนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะไล่สเปคให้ไม่ได้ทราบเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ EP นี้อาจจะไล่สเปคช่วงกลางคลิปนะปกติจะไล่ต้นคลิปแต่ว่าชุดนี้เราไล่ไปแล้วเมื่อ EP ก่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่อีกหนึ่งรอบตัวนี้นะครับ CPU i3 10105F Speed 4.40 นะครับ4 Core 8 Thread ตัวนี้แรงกว่าตัว i7 Gen 7 M.2 500 ของทาง Kingston นะเป็นแบบ NVMe แล้วตัวนี้จะเร็วกว่าตัว SSD ในส่วนของ Power Supply 600 วัตต์ Full นะครับของทางDTEC แล้วการ์ดจอ GT 1030 2 จิกนะครับของทาง Galax เมนบอร์ดของทาง BioStar ตัวนี้สามารถรองรับ M.2 แล้วก็เพิ่ม SSD ได้อีก 4 ตัว ตัวนี้สามารถใส่ตัว i9 ได้นะครับ i9 Gen 11 สามารถใส่ได้นะเพราะว่า ตัวเมนบอร์ดเนี่ยรองรับถึง 8 pin นะรับไฟสามารถจ่ายไฟได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในส่วนของการ์ดจอก็ด้านล่างเลยจัดสายไฟให้เรียบร้อยนะเคสตัวนี้ของทาง IT Sonas เปลี่ยนไฟได้มีปุ่มเปลี่ยนไฟอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ปิดเปิด เปลี่ยนไฟแล้วก็ช่อง USB แล้วก็ช่องหูฟังนะด้านหน้านะตัวนี้จะเป็นแผงตะแกรงสามารถดูดลมเข้าไปได้นะครับจอของทาง HP ตัวนี้ 1600x900 เป็นแบบ HD Plus เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
หมาป่า
หมาปูหมูป่า
เมาส์คีย์บอร์ดก็จัดให้ตัวนี้เป็นของทาง Napo นะครับตัวนี้สามารถปรับความเร็วของเมาส์ได้แล้วหูฟังก็ของทาง Napo เช่นเดียวกันนะครับแรม 16 GB ของทาง Apacer นะครับ 8+8 เป็นแบบ Dual Channel นะครับตัวนี้บัส2666ก็ถือว่า ให้มาโอเคเฮ้ยเจอคนแล้ว เฮ้ยสไปเดอร์แมนด้วยเหรอน่ะ
เฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ไปไหน
สไปเดอร์แมนด้วยเหรอคนใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันมี skin ตัวละครมาเวลด้วยใช่ป่ะ
มี สไปเดอร์แมนมีตัวปีเตอร์อยู่
เอาตายเหรอ
ไม่ใช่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 มันไม่ใช่แล้ว ออกกระสุนหมด
เอ้ยสู้เขาเอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วปีเตอร์
หนีก่อน
ตั้งไงตั้ง ice wall แม่งเลยนี่มันไม่ใช่ ice wall หรอกแต่มันเหมือน โอ้โห
กันไว้กัน กระสุนดำมาหมดตอนนี้อีก
โอ้ปีเตอร์ปีเตอร์นายยิงเรานะ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ปีเตอร์คอปใครวะ
เฮ้ยซ้ายนะ
นี่
มันแอบดูเราเหมือนกันนั่นน่ะ
นี่เอาไปกินนี่
ปักไว้ก่อน แน่ๆมีกระสุนปะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยเหรอ เอ้ยลูกซองระยะไกล
ลูก2 ล้านเมตรไปดี
<laughs>
ผมว่ากี่เขายิงเรานะเขาโอ้โหมีของโอเค
เราต้องไปฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้
เนี่ยมันดีตรงที่แบบเราเก็บไม้เก็บอะไรไว้สามารถทำเป็นบังเกอร์ได้
สร้างเรียกสร้างกันแต่บางคนที่เห็นเขาแบบเล่นกันยิงกันอ่ะโอ้โหมันสร้างอะไรแล้วก็ไม่รู้เนาะ สร้างเร็วมากอ่ะแบบ ยิงไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยหัวคนนะ
นี่เราเก็บ item ครับ เอ้ยน้ำเติมพลังถูกไหม
ใช่ใช่ เอากินไปก่อนอย่าเพิ่งยิงนะ
โป๊ะหัวแตก โอ้โห
แล้วเพิ่งกลับมาเล่นในรอบหลายเดือนด้วย
เอ้ยภาพมันดูแฟนซีดีเนาะภาพมันดู
ใช่ใช่ใช่
การ์ตูนเลยแบบ การ์ตูนจ๋าๆเลยอ่ะ สร้างขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วด้วย ไปไหนแล้ว
อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงตั้งอย่างเร็วดิจิตอลดิจิตอล
หลบ spoil อ่ะดิจิตอล นี่โอ้ยรถ เฮ้ยหมาว่ะนึกว่าคน
มันวิ่งไล่ไก่
หมาวิ่งไล่ไก่เหรอ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงใคร
ข้างบนโอ้โห เละ
โอ้11เลยนะขนาดเดิน
เป็นไง เกมฟรีไหมพี่เบียร์
ไม่แหลกนะเล่นได้นะครับก็ชุดนี้ก็โอ้โห
ใช่เล่นได้
Dead by Daylight ก็เล่นได้
เดี๋ยวบ้านเล่นไปแล้วรอบนึงก่อนเล่นได้
Fortnite ก็ได้ พัก FiveM ก็เล่นได้แน่นอน
แฟนแน่นอนใช่แต่ถ้าคนไหนที่ตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยทักมาสอบถามพี่ได้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการตั้งค่าให้
ได้ ทักมาได้
PUBG ก็ได้
Apex ก็ได้แต่ Apex จะกินสเปคเยอะกว่าจะปรับภาพได้ไม่สวยมากเท่าไหร่
ใช่ PUBG Steam ก็ได้ ต่ำ ใช่ Apex เนี่ยคือค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ
ใช่สเปคการ์ดจอสูงมาก
สำหรับใช่ อาจจะต้องปรับต่ำลงไปอีกนะสำหรับ Apex กินจริงๆนะครับ
ส่วนชุดนี้เลยก็Free Fire PUBG PUBG Steam PUBG Mobile
ได้พอได้
Fortnite Roblox SFPB City
ได้
GTA V GTA V 5M อ๋อโอ้เล่นได้เยอะนะ Fortnite
อ่าฮะ ได้เยอะใช่เพราะว่า
ก็เป็นชุดเริ่มต้นที่ไม่ได้แพงมากครับ
แล้วก็ได้แรม16ด้วย
สามารถอัพไปได้อีกสเปคไม่ตัน
อัพได้ถึง Gen 10 Gen 11นะครับแต่ตอนนี้ Gen 12ที่ออกมาราคายังสูงอยู่ถามว่าถ้างบ 20,000 Gen 12เผลอๆอาจจะได้แค่ CPU อย่างเดียว
20,000ครบชุดนะครับ20,000ครบหมดทุกอย่างนะ
สำหรับอันนี้นะ
ใช่ครับ
โอเคก็ได้สเปคแบบนี้ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ได้บ่อยนะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ช่วงนี้ก็มีหลายคนอาจจะแบบกลับบ้านกันก็เลยไม่ค่อยได้สั่งอุปกรณ์เท่าไหร่พี่เกมก็เลยทำคลิปให้เพื่อนได้ดูน้อยลงแต่จะพยายามมาลงคลิปประจำนะครับตอนนี้ก็ เล่นกับพี่เบียร์สนุกๆนะครับนะโอเคพี่เบียร์ฝากอะไรไหม
ก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะตอนนี้ตัวใหม่ก็มาแล้วนะ
ครับ ตัวใหม่ก็คือรถตัวใหม่
โอไมคอน
โอไมคอน
หมายถึงโควิดนะครับผมก็
โอไมคอนนะครับ
อันตรายนะครับมันเสียเวลาในการใช้ชีวิตเยอะมาก
เนาะ
ก็ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
มันต้องกักตัวตั้ง14หรือ21วันแล้วนี่ใช่ป่ะ
14 วันสำหรับผู้เสี่ยงถ้าเกิดสมมุติเราเป็นเรากักตัว14 วัน
อ่ะฮะ
แล้วเราอยู่โรงพยาบาลอีก14 วันแล้วกลับมาเราก็ต้องดูสุขภาพอีก14
โอเค อยู่บ้านอีก
วันสรุป
ใช่ เป็นเดือน
30 กว่าวัน
ก็ต้องเสียเวลาไปอีกนานเลยนะครับยังไงก็
อดเจอเพื่อนเจอสาวนะครับ
<laughs> ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขกับการเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนด้วยนะครับ IGamePCcom ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
สวัสดีครับ